บ้านกูไม่พอหรือกูสร้างบ้านให้มันใหม่ๆดีกว่าให้มันหล่อๆเทพๆดีกว่าไม่ได้ป้าบรุษเทพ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 ใสๆใสๆเลย อืมเทพเทพ เออไอไอซอมมึงสร้างบ้านไหนดีวะบ้านไหนก็ได้ที่มึงต้องการอ่ะเดี๋ยวกูสร้างเชียร์ไงว่าบ้านมึงจะหล่อไหมหรือไม่หล่อไอกระจอก โอเคบ้านกูเรียบ ร้อยพอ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  โอเค ซ้ายซ้ายกูจะสร้างบ้านนี้หล่อๆให้ โอเคบ้านกูเรียบร้อยเรียบร้อยเลยวะ เจ้าวันน้ำพ่อพ่อ บ้านกูรวยอ่ะ เฮ้ย จังไงอ่ะทำไมเราฉลาดจังอ่ะบ้านเราที่ รวย เทพมาบ้านเราเทพมหาศาลอย่างปฏิกิริยาเลย เออเดี๋ยวกูซื้อหมอนดีกว่าไม่มี สมมติต้องซื้อหมอนนะแต่เดี๋ยวหมอนแบบว่ากูจะนอนที่ไหนก็ได้ที่กูต้องการมึง กูจะเสกปากเข้าท้องนี่บ้าน บ้านที่สิบหกกับสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดหลังแล้วตอนนี้มาไปลุยกันเลยเอ้า ไอ้กุ้งสวัสดี สวัสดีเพื่อน สวัสดีสวัสดีสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี สวัสดีไอ้น้องรัก เงินฝันล่องลอยอืม ฝันล่องลอยก็ฉันอยากให้แกรู้ไงว่าทำไมถึงฉันกระจอกเวนไอ้เวนเวนกรรมเวนแก เอ้า นี่นี่นี่อีอีปุ่ม อืมมันตบปุ่มทำไมอะปุ่มเจ็บนะปุ่มไม่เล่นกับ เขานะเขาเจ็บ ต้องมาเรียกว่าเขาเลยเขาที่ไหนเขาชื่อเขา อี อุ้ยมืดนี่ตายห้องน้ำก็ไม่มี ไม่ใช่ห้องน้ำปานใน มีห้องน้ำขี้กว่า กดจากโลก โอเค กดจากโลก ข้างนอกอยู่ตรงนี้นะ โอเค อีปุ่มไปเล่นทะเลไหม ไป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  ไปคุงไปไปคุงไปคุงไป บ้านเราก็สนุกวันนี้ ไม่ใช่ทางการตั้งใจแน่ทางการตั้งใจก็เรื่องของแกไปไหนก็ไปตาย ดีกว่าเดี๋ยวเราให้ดูแผนที่นะ แผนที่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะ ซูมได้ซูมได้มึงดูนะ ทะเลเราจะ แบบทั้งบ้านเลยมึงดู แต่ของเราจะไม่ได้ไปทางนี้นะนอกจากเราจะอยู่ทะเลแล้ว เราแบบสามารถวาร์ปไปทางนี้แบบ ทางนี้เราสามารถทำเมืองให้ใหญ่ๆได้แบบ เมืองขนาดใหญ่เมืองจักรวาลอะไรแบบนี้ถ้าอยู่ใกล้ทะเลแล้วก็สามารถทำได้ นั่นแสดงว่า นั่นแสดงว่า แกก็สร้างบ้านนี้ได้ดีเย้ เชดูมาตัวเองสร้างได้เดี๋ยวกูบินอะไรให้ดูนะเอ๊บินไม่ได้เอ้าไอ้กุ้งไงกุ้ง บ้านมึงสวยจังเลยนะแม่ ไม่ทำสักที่นึงวะ บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันอ่ะ เออเดี๋ยวกูทำบ้านใกล้ๆให้เดี๋ยวมึงคอยดูนะเดี๋ยวบ้านใกล้ๆเดี๋ยวมึงจะได้ดูนะ โอ้ โห ทำไมบ้านหมดเดียวเราทำได้เลย เฮีย ไม่สงสัยเลยว่ะทำไมบ้านควรแค่นี้เราจะสร้างได้อ่ะ ไอ้เหี้ยสร้างมันเป็นคุณภาพดีว่ะ สร้างมาเหมือนควายเหมือนงัวมันยีเลยอ่ะ <laughs> ดูสร้างบ้านต่อไปดีกว่า อุ้ยบ้านกูไม่มีคุณภาพอย่างนี้เลย เออเดี๋ยวกูสร้างบ้านดีกว่านะดีดีกว่าเออเงินกูไม่พอว่ะ เดี๋ยวกูไปเหยียบโต๊ะเหยียบ เครื่องบินเครื่องถึงหลังคาบ้านกู สมบ้านกูอีกโอ้ย โอ้ยสัตว์กระโดดไม่ได้ ลบกูไม่ออก ความลับไม่มีลบออก กูไม่มีคำหมายความถึงกู เดี๋ยวกูจะให้ทำได้นะครับ มึงจะให้กูรู้คอนเทนต์มึงได้ยังไงตอนที่สามแล้วมา ถ่ายตอนที่สามนี่ไง เฮ้ยเราเราเป็นเราเป็นแฟนกับเธอได้ไหม ได้